กลับเข้าสู่ช่วงของ Women Talk นะคะนี่จะบอกเลยวันนี้คุณสาวๆห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหารอบดวงตาค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากริ้วรอยตามวัย หรือความเครียดหรือว่ามลภาวะวันนี้ สกิน ด๊อกเตอร์ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามีนวัตกรรมใหม่ แล้ววันนี้เรามี 2 ท่านนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านแรกนี่เป็นดาราสาวสวยนะคะ มาด้วยความสามารถค่ะ คุณเต๋าสโรชานะคะ และอีกหนึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านของผิวหนังโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับคุณกชกรเรืองนิติการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เราดีใจมาก ๆ เลย เพราะว่าสกิน ด๊อกเตอร์นี่โด่งดังอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย
เคยใช้ครับดีจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะของเขาดีจริง
อื
ๆ
ม
เดี๋ยวก่อนที่จะคุยถึงสกิน
ทีนี้
ด๊อกเตอร์ต้องขออนุญาตเลยไหนๆคุณเต๋าให้เกียรติรายการเรามานั่งพูดคุยกันแบบนี้
คุณ
ค่ะ
หาก
จะแฉคุณเต๋าเหรอคะ
ไม่แฉ
เฮ้ยอย่าพูดนะ
ไม่รู้จะแฉอะไรอะคุณเต๋าน่ารักขนาดนี้ แต่อยากรู้ว่าตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างอะล่าสุดเราเพิ่งเห็น
อ๋อ ร้ายๆใช่ไหมทุกนัดได้ดูเปล่า
เพิ่งจบไป
ได้ดูยังบอกเลยเต๋าทำไมอ่ะเต๋าเปลี่ยนไปอ่ะ
ร้ายมาก เออ
ทำได้เก่ง
จริงๆไม่ใช่
เออ
มากๆอ่ะ
คนแบบนั้นนะ
ใช่เรารู้ว่าเต๋าแบบเต๋าไม่ใช่แต่ทำไมเต๋าเล่นได้ขนาดนั้น
จริงต้อง ก็แบบแรงมากเลยด้วยแบบองค์ประกอบทุกอย่างด้วยผู้กำกับก็แบบเอาอีกเอาให้เต็มที่ไปเลย
ใช่
ใช่ไหม
อะไรเงี้ยอยากกักอะไรเงี้ยก็แบบเต็มที่พอเล่นเต็มที่แล้วมันก็สนุกดีอะค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
ก็ร้ายอย่างที่เห็น
ดูเป็นคนตัวเล็กๆไงแต่พลังมันออกมาเยอะมาก
คือเรื่องล่าสุด
แรงเยอะ
แบบว่า
เรื่องอะไรนะเต๋าเรื่อง
จงกลกิ่งเทียนเออเรือนใจ
เออเรื่องนั้นนะโอ้โหตาแบบแทบจะทะลักออกมา
มี
ใช
นอกจ่ออ่ะ
แม่คงแม่ค้าโกรธหมดเลยโอ้
โกรธใช่ไหมแต่ไม่โดนทุเรียนนะ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะ <laughs> ทีนี้มาพูดถึงว่าคุณเต๋าเนี่ยคืออยู่ในวงการเนี่ยนานนะ
นานไหม
อืม
อย่านับขอร้องอย่านับอย่ามานับว่ารู้ว่าเป็น10
ก็ปีสองปี
เต๋าอะเต๋ายัง
ตั้งแต่สมัยผมอยู่มหนึ่งอ่ะไม่ปีสองไม่
เวอร์
ปี
บ้าเต๋าเข้าพร้อมๆพร้อมๆเราทีนี้เนี่ยทำยังไงถึงหน้าเหมือนเดิมเป๊ะๆคือแบบว่าจริงๆนะต้องอดนอน
พร้อมๆกันเลยเนาะ ตั้งแต่เด็กน้อยค่ะ เออใช่
อดนอนนะถ่ายละครก็ดึกอะไรก็ดึกแต่
ถ่ายละคร
ค่ะ
ทำไมมีวิธีดูแลตัวเองให้สดใสปิ๊งปังแล้วยังเด็กอีกขนาดนี้ทำไมโอ้ไม่เมานะเพื่อนไม่เมานะ
จริงเหรอเมาหรือเปล่า ก็ออกกำลังกายเนอะหลังๆนี่เองเพิ่งมาจริงจังกับการออกกำลังกายค่ะแล้วก็เรื่องนอนถ้าเกิดวันไหนที่เราไม่ถ่ายดึกเราก็รีบนอนเลยปิดไฟนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็กินอาหารก็เพิ่งมาหลังๆเหมือนกันที่แบบดูแลเรื่องอาหารเพราะตอนเด็กๆอยากกินอะไรก็กินเนาะกินตอนไหน
ใช่ เข้าใ
อืม
กินดึกดื่นก็กินอะไรเงี้ย
จ
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มเรื่องออกกำลังกายการพักผ่อนแล้วก็กินอาหารให้ถูกหลักอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนผู้หญิงทั่วไปที่เขาทำกันเนอะก็สครับหน้ามาสหน้าอาทิตย์ละครั้งสองครั้งมันก็ช่วยได้ในเรื่องของผิว
อืม ค่ะ
ก็สองผสมผสานกันไปหลายๆแบบ
หน้าค่ะ ใช่หลายๆอย่าง
ทานให้ด
ใครมีอะไรดีก็ทำหมด <laughs> ค่ะ
ี ออกกำลังกายรวมถึงผิวพรรณก็ต้องบำรุงด้วยแต่ทีนี้สาวๆไม่จริงๆไม่เฉพาะสาวๆหนุ่มๆก็มีนะปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ต่อให้พักผ่อนมากขนาดไหน
ใช
ถู
กิ่นดีขนาดไหนริ้ว
ก
ค่ะ
รอยมันก็ยังมาโดยเฉพาะรอบดวงตา
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นไปตามวัยด้วยนะ
อืม
อืม
คือถ้าเราก็แบบตอนนี้คือเราเป็นวัยรุ่นตอนปลายเต๋า
ค่ะใช่
ดังนั้นเนี่ยรีบมาเต่ามาเล่นบทร้ายเนี่ยเครียดปุ๊บเนี่ยโอ้ยริ้วมันมานะรอยเท้ากาเนี่ย
โอ้ใช่
มี
เต่าดูแล
อืมตีนกา
มีปัญหาไหมฮะ
ยังไง
มีมากเลยค่ะก็คือวิธีต่างๆที่ดูแลมาตลอดเนี่ยดูแลได้เฉพาะผิวหน้าเนาะแต่รอบดวงตาเนี่ยมันจะแบบมันเป็นบอบบางบริเวณที่บอบบางก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้จะทำโบท็อกซ์หรือว่าฉีดนู่นนี่ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมรอบดวงตาก็เว้นเอาไว้คราวนี้ก็เลยต้องมาหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับปัญหา
อ๋อใช่ใช่ใช่ บอบบาง โอโอไม่นะ อืม ค่ะ
ครับ
จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เราก็เลยมาเจอ
เจอกับสกินด็อกเตอร์ค่ะเป็น
เป็นยังไงบ้าง
เวชสำอาง เวชสำอางไอสมูทที่เขาบอกว่าเขามาท้าให้ลองใช้เลยนะเขาบอกว่านี่คุณเต๋าใช้อันนี้เห็นผลจริงๆนะสามารถลดริ้วรอยรอบดวงตาได้จริงๆก็เลยแบบโอเคเขากล้าท้าอย่างนี้ก็กล้าลองใช้ค่ะ
ใช่ อื
ใช่ไหม
ค่ะ
ม
โอ้เราลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ลองใช้แล้วแต่ก่อนลองใช้เนี่ยก็ยังไม่เชื่อทีเดียวนะตุ๊กตาก็ไปศึกษาหาข้อมูลมาก่อนว่าเอ้ยเขาดียังไงแตกต่างจากแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นยังไงอะไรเงี้ยก็บอกว่าเขาเนี่ยนะดังมากแล้วก็มีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยรับรองผลเห็นผลได้
ครับ อ
ค่ะ
จริงๆนะคะและที่สำคัญ
ืม
อืม
ที่เขาแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยเขามีเทคโนโลยี microencapsulation
คือ
โอ้
เฮ้ยเขาได้ยินไหมบอกว่าเทคโนโลยีนี้นะคะใหม่ล่าสุดแล้วก็มีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวเลยว่ามันเป็นเออ
อะไรอะคุณเต๋า
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
เออ
ค่ะเทคโนโลยี microcapsulation ก็คือการเก็บวิตามินในรูปแบบแคปซูล
เออ
ครับ
ปกติเนี่ยจะสังเกตได้ใช่ไหมคะว่าวิตามินเมื่อเจอกับอากาศหรือสัมผัสกับอากาศเนี่ยก็จะเสื่อมสลายไป
ใช่ มันก็เสื่อมเสื่อมได้
ใช่
ปกติแค่เราเปิดกระปุกครีมกว่าจะวางอยู่บน
ง่าย
shelf ตั้งเป็นระยะเวลานานอะ
เออใช่
ค่ะ
พอเปิดฝาปุ๊บเจอกับอากาศวิตามินก็เสื่อมสลายไปนะ
อืม
อืม
คะแต่เทคโนโลยี microencapsulation เนี่ยคือการสร้างแคปซูลเล็กๆเก็บวิตามินไว้ในรูปแบบของแคปซูลนะ
อืมใช่
ครับ
คะขนาดไมครอน
เขาจะแบบเก็บเรตินอลไว้ในรูปแบบของ
ค่ะ
อ๋อ
แคปซูลโอ้
จะแตกตัวก็ต่อเมื่อสัมผัสกับผิวเท่านั้น
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็ไม่ต้องห่วงอย่างในรูปนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะนะคะแคปซูลตัวนี้ก็จะแตกตัวนะคะแล้วก็ซึมซาบเข้าสู่ผิวทำให้
นี่
อืม
วิตามินเนี่ย fresh อยู่ตลอดเวลาเราจึงได้รับประโยชน์จากตัววิตามินเนี่ยเต็ม
ใช
สด
อ๋
่
ใหม่
100% ถูกต้องค่ะ
อ
ครับ
จึงทำให้การรักษาเนี่ยเห็นผลชัดเจนในระยะเวลาอันรวดเร็ว
อืม
อืม
รวดเร็วที่ว่านี่เร็วขนาดไหนคะ
ใช่
รวดเร็วที่ว่าเนี่ยนะคะเรามีผลการทดสอบในสถาบันนะคะสถาบันเพนตาฟาร์มประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นหลังจากใช้เพียงแค่ 2-3 สัปดาห์เท่านั้น
ใช่ตุ๊กตาเอามาลองใช้นะไม่ถึงเดือนเลยอะยังไม่ทันหมดขวดนี้เลยอะค่ะก็เริ่มเห็นแล้วริ้วรอยเล็กๆเนี่ยจะจางลงไปก่อนเลยแล้วริ้วรอยลึกๆอย่างรอยตีนกาเนี่ย
เป็นอย่างนั้นไหมเต๋า ค่ะ
ค่ะ
พอใช้อย่างสม่ำเสมอใช่ไหมคะก็ค่อยๆจางลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
แล้วเคยใช้แบรนด์อื่นนะตั้งแต่แบบถูกๆถึงแพงๆลองมาหมดแล้วแล้วมันแบบไม่ได้เห็นผลขนาดนี้จริงๆเออ
อ๋อ ใช่ไหม โอ้จริงๆนะเพราะว่าเราก็เคยใช้แพงๆแล้วเหมือนเดิม
ไม่เห็นผลเนาะแล้วเปลือง
ไม่
เออ
ตังค์วะ
ไม่ต่าง
ใช่เพราะว่า
อย่างนี้แสดงความแตกต่างมันจะต้องมี
ค่ะ
ระหว่างสกินด็อกเตอร์ตัวนี้กับไอครีมอื่นๆใช่ไหมฮะ
กับ ยี่ห้ออื่นใช่ค่ะเพราะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเลยส่วนสำคัญมันคงอยู่ที่ไอเทคโนโลยีเนี้ยค่ะ micro encapsulation เพราะว่า
ค่ะ
retinol เนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่อื่นๆเนี่ยไม่ได้ถูกเก็บไว้อย่างดีเนี่ยมันก็จะเสื่อมสลายโดนอากาศโดนแบคทีเรียจาก
ครับ
ถูกต้องค่ะ
มือเราจิ้มไปทีนึงแล้วมันก็เสื่อมสลายแล้วอย่างอันเนี้ยเนี่ย
ถูกต้อง
อืม
พอเขาจะทำงานเมื่อสัมผัสกับผิวเราแล้วเท่านั้น
ค่ะ และที่เห็นใน
ค่ะ
VTR นี่คือเป็นผู้ที่ทดลองใช้ ก็คือจะ
อืม
ค่ะ
มีก่อนใช้กับหลังใช้
ค่ะเรามีแลบวิทยาศาสตร์ในการทดสอบกับผิวหนังมนุษย์จริงๆนะคะ
นี่คือ ค่ะ อ๋
ค่ะ
อ
ว่าเห็นผลในระยะเวลาอันสั้นจริงๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยคุณตุ๊กตาคะสังเกตเห็นได้ว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยจะมีริ้วรอยเริ่มต้นของการเกิดริ้วรอยเลยจะเกิดขึ้นบริเวณรอบ
ค่ะ
เออ
ใช่
ดวงตา
ทำไม
มันจะ
นะคะ
อะฮะอยากรู้ทำไมถึงเกิด
ฟ้องเนอะมันจะฟ้องความแก่อะ
ก็ตามันเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ที่ดวงตาก่อนเออ
จะเครียดจะโกรธจะอะไรตา
แสดง
ใช่
มันโดนก่อนไง
สีหน้าทางอารมณ์ขยี้ตาโดยเฉพาะสุภาพสตรีที่แต่งห่น้ากันบ่อยๆโดย
ใช่ โอ้ใช
ล้างมัสคาร่า
เฉพาะนักแสดงนะคะ
เดี๋ยวนี้ชอบติดขนตากัน
ขยี้ขยี้ขยี้
ถูกต้อง
อะไรเกี่ยว
อ๋อ
ค่ะเกี่ยว
ไหมฮะ
ใช่
ค่ะตรงนั้นก็คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเป็นปัจจัยทางอ้อมที่ทำให้เกิดริ้วรอยที่สำคัญจะสังเกตได้ว่าผิวหน้าที่บางที่สุดคือรอบดวงตา
อืม
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่มีกะโหลกรองรับด้วย
อ
จริงครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจึงสามารถเกิดริ้วรอยได้ก่อน
ืม
อื
บริเวณอื่นๆและรักษายากด้วย
ม เนี่ยการ
ค่ะ
ค่ะ
แสดงอารมณ์หลากหลายรูปแบบนะเป็นสาเหตุหลักเลย
ใช่แล้วเวลา ค่ะยิ่งเล่นละครอ่ะแบบร้ายๆอ่ะก็ต้องแบบกรี๊ดต้องเกลียด
ค่ะ
เดี๋ยวก็ถลนตาออกมา
โกรธอะไรเงี้ยแล้วก็ถลนตาใช่แล้วมันต้องเกร็งตรงเนี้ยเนาะมันก็
เดี๋ยวก็แบบ ใช่ไหม
อืม
ทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นแส่งไฟแสงแดด
ใช มีส่วน
อะไรเงี้ยค่ะมีส่วนหมดเลย
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจริงๆต้องอายุเยอะแล้วถึงจะมีริ้วรอยตอนนี้มันมาได้ตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่น
มันเริ่ม ใช่
ใช
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะคะด้วยมลภาวะต่างๆ
่
แล้วสกินด็อกเตอร์เนี่ยนะคะสำหรับตัวที่เป็นรอบดวงตาใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม
สามารถใช้ได้เลยตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปจริงๆ
ค่ะ
โอ้ย
16 เนี่ยก็คือยังไม่กังวลเรื่องของริ้วรอยหรอกนะคะประมาณ
ใช่
20 ขึ้นไปแน่นอนว่าคนอายุ 16 เนี่ยบางคนเนี่ยแก่ก่อนวัยเจอทั้งมลภาวะนะ
อืม
ใช
คะ บางท่านต้องแต่งหน้าตั้งแต่เด็กๆนะ
่
ใช่
คะ ก็การทำความสะอาดหรือแม้กระทั่งการกระพริบตาหรือการเช็ดทำความสะอาดรอบดวงตาก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยคือปลอดภัยนะคะ
อืม
ต่อสภาพผิวทุกๆสภาพผิวแม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม
ผู้ชายใช้ได้ไหมคะ
ผู้ชาย
เออ
เออ
ใช้ได้ค่ะ
อ่
นะคะ
ใช้ได้นะครับ
า
ใช้ได้แน่นอนค่ะนะคะ คือผิวสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ หรือเพศไหนๆก็ใช้ได้
อื
อ๋อ
นะคะไอสมูทนะคะเหมาะ
ม
เลิศ
สำหรับทุกเพศ
ทีนี้
มะ
ทุกวัย
มันเลิศขนาดนี้ผลลัพธ์มันน่าทึ่งมหัศจรรย์ขนาดนี้
เลิศค่ะ
แพงไหม
โอ้ยจะบอกว่าราคาเนี่ยนะคะไม่แพงเลยมันคือสมเหตุสมผลนะคะเออ
อ่ะ ผสมเหตุสมผลที่ว่าขอหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาดูหน่อยละกันอ่ะ
อ่า อัน
ค่ะ
ให้คุณเต๋าหยิบแล้วกันนะคะ
นี้นะคะ ขวดใหญ่มากนี่เออ
ค่ะ
ใช้ได
ใช้ได้นาน
ขวดนี้ใช้ได้
้
ค่ะ
ประมาณเกือบ2 เดือนค่ะ
ใช่ยังใช้
ค่ะ
นะคะ
อยู่เลยยังไม่หมดเลย
เนื้อครีมมันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่เนื้อครีม
ลองดูเนื้อ
ขอแอบ
อ่า
ครีม
ว่ามัน
ผมพูดถึง
ดู
หนืดไหมไม่ใช่ป้าย
รอบดวงตา
เอ้ย
ไปที
เราก็ใช้
ตุ๊กตาต้อง
พอลอง
นิดเดียว
ลอง
สัมผัสดูนะคะ
ใช่ไหมฮะ
มันซึมเข้าผิวเราได้ง่าย
รอบดวงตาใช้นิดเดียวก็พอค่ะ
นี
มากอ่าต้องลอ่งทุกคนต้องลอง
นะคะ
ทุกคนต้องลองนะครับ
ทุกคนก็
เอาแล้วเวลาใช้ต้อง
<laughs> อ่า
ลองแล้วลองสัมผัสดูค่ะ
ใช้เยอะขนาดไหนอะคะ
อ่
ขอบคุณค่ะ
ใช้เยอะขนาดไหนคะเวลา
า
ใช้นิดเดียวแค่นี้ขนาดนี้ใช้ได้รอบดวงตา
ใช้
เม็ด
นิด
ทั้งสองข้าง
ถั่วเขียวไหมฮะใช่ไหมฮะ
เดียวเม็ดถั่วเขียวใช
ถูกต้อง
อ่า
่
ค่ะแบ่งได้ทั้งสองข้างนะคะ
ใช้ได้นาน
ทาบางๆลองสัมผัสดู
ค่ะ